มานั่งซีหลา ซดน้ำชาริมเหมืองบรรยากาศหัวเช้าเช้ามันระมังพี่น้องเออ
ผมไม่ฮกเลย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้ครับวันนี้นะครับบรรยากาศหัวเช้าเช้าเรามานั่งกินเหนียวปลาเค็มกันนะครับพี่น้อง ทีนี้นะครับ ที่ร้านเปิดไหมนะครับควนธารราผาผึ้งอาหารเช้าที่ยานเสือนี่พี่น้อง เนาะ ตรงนี้มันจะเป็นเส้นเมืองนะครับเนาะมันจะอยู่ ที่สวนผลไม้นะครับ ของพ่อค้านะครับ และการล้างสวนผลไม้นั้นจะเป็นวิวเขาครับพี่น้อง เนาะถ้าเกิดช่วงที่ฝนตกกันมีหมอกสวยเลยนะครับ รถจอดเต็มเลยนี่นะครับริมเมืองนะครับแล้วก็จะมีตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้นะครับ นั่งชมวิวนั่งกินนั่งกินน้ำชากาแฟกัน ริมเมืองอะไร บอกเลยว่าบรรยากาศสุดๆเลยพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าฟินนะครับเช้าๆเดี๋ยวผมพาไปเลยบรรยากาศครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้องอะไรบรรยากาศตรงนี้นะครับ บอกเลยว่ามันระมังจริงๆนะครับผมไม่ฮกเลยเนาะ เพราะว่าริมเมืองครับเนาะเขาจะทำผ่านข้ามมาเนาะ นี่ครับ น้องแรงคนลุยจริงๆครับผมไม่ฮก บรรยากาศคือดีสุดๆครับ นี่นะครับ จะมานั่งโต๊ะก็ได้นะครับ เพื่อว่ามานั่งซีล่าตรงนี้ก็ได้ครับ เนาะ ได้ไปเลยเนาะ บรรยากาศครับพี่น้อง ฟินเลยนะครับด้านล่างนี้เป็นสวนนะครับสวนผลไม้ของเขาเนาะ บางงานเกียเราก็มาครับวันนี้อ๋อนะครับพี่น้อง นะครับเจ้านี้ครับพี่น้องมากมากเลยครับ อ๋อเต็มตุกเต็มตุกซุ้มตุกโตเลย
โอ้พี่น้องบ้านควนก็มาวันนี้
นี่ครับพี่น้องครับเหนียวบาเก็มก็มีเนาะ นะเหนียวไก่ทอด ที่นี่นะครับเป็นซุ้มโรตีนะครับ มีโรตีถูกแบบเลย น้ำชากาแฟตรงตรงนี้ครับเนาะตั้งร้อนตั้งเย็นมีเพียบเลย ซุ้มนี้เป็นซุ้มนมจีนครับพี่น้องแล้วก็ข้าวยำเนาะ
ค่ะ ข้าวยำค่ะแล้วก็นมปังค่ะนมปังเอาไว้น้ำ
ข้าวยำก็มี นมปังก็มี โอ้ รามังนัด
นมปังทำเองนะคะ
นี่ครับพี่น้อง
ทำเองทำเอง
นมปังทำเองเนาะ
เออ
ที่สำคัญคือไม่มีสารกันบูด
โชค
นะครับ
ของเราจะเน้นสดวันต่อวันดูนู่นแม่ดูนู่น
แล้วการนี้ครับข้าวต้มก็มีเนาะข้าวต้มก็มี นี่ครับเบ้ากระพับก็มาครับนี่กินน้ำจิ้มเลยเช้านี้ครับ ปลาดุกมังรสชาติ
เออเลยครับ
ร้อยเนาะ
ครับ น้ำแกงเข้มข้น
โรตีน้ำแกงครับพี่น้อง
ครับมาเรามาชิมกัน ครับอันนี้ก็รสชาติอร่อยครับ
ระมังเนาะเช้าๆเนาะ
ระมังระมังชาวๆ
อ่าอะไรนี่
โดโดโดถ้าโดดโดโด
เนาะ เหนียวเหนียวปลาเค็มเลยครับมีเอาไก่ด้วยเนาะจัดเนี่ยกินลูกงานนัดก็ว่า อัลลอฮ์พี่น้องครับทีนี้เขาเปิดจะบอกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนาะ เริ่มแต่เช้าเลย หลังสุโบก็มาได้เลยนะครับ ขายไปยินว่า ของมดนั่นแหละเนาะ มาเลยครับมานั่งเล่นได้ตรงนี้ครับบรรยากาศ ระมังรุดกับ